งานเชื่อมก็คือมีผู้ช่วยที่ดีก็คือหน้ากากนะครับ ผมต้อง safety นะครับผมวันนี้นะผม จะ ทำการแสดงก็คืองานเชื่อมนะครับ ผมงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าแรงถีบนะครับ ผมนะก็คืองานเชื่อมก็คือวิธีการเชื่อมนะพยายามนั่งให้ได้มาตรฐานนะครับ ไม่ให้โยกไม่ให้เอ็นนะครับ ผมแนวลวดเชื่อมนะครับ ให้ได้ประมาณ45 องศาไม่เอียงไม่ไปทางไหนไม่ตรงนะครับ ให้แนวได้ 45 องศาระหว่างชิ้นงานนะครับ ผมไม่ให้เอียงไม่ให้ ตบซ้ายตบขวานะครับ ผมนะเนี่ยครับแนวการเชื่อมอย่างเงี้ยเวลานั้นเขาจะได้เกล็ดที่ต้องการนะครับ น้ำเลี้ยงของเนื้อชิ้นงานจะไม่กัดชิ้นงานแล้วครับปรับไฟให้ได้ด้วยนะครับ ผมดูวิธีการเชื่อมนะครับผมนะ เนี่ยครับผมวิธีนั่ง <coughs> ก็ส่วนหนึ่งนะครับ เราสามารถเชื่อมได้ตลอดเส้นนะครับ ผมจนการหมดเส้นหนึ่งทูบเลยเห็นไหมครับนะครับลวดที่ผมใช้ก็คือ3 มิลนะครับ ผมเนี่ย การเชื่อมที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับนะฮะ ฟักเชื่อมที่เรากระดกมานี่ก็คือเป็นการอิ่มของเนื้อเชื่อมนะครับมันจะกระดกของมันเองอัตโนมัติเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมการนั่งก็ส่วนหนึ่งนะครับ ผมนะ จัดระดับเชื่อมให้ได้นะครับ ผมจัดแล้วเชื่อมให้ได้แล้วก็นั่งให้ถูกวิธีนะครับ ผมการเชื่อมหรือการต่อเส้นลวดนั้นจะได้มาตรฐานเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่านะครับฟักเชื่อมมันจะงอเองอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับแนวเชื่อมแล้วก็ดูนะครับเข้ามาใกล้กล้องมาใกล้ครับจะเห็นแนวเชื่อมได้อิ่มนะครับ ไม่กัดชิ้นงานจะดูสวยเห็นไหมครับอิ่มสมบูรณ์นะครับ ผมเห็นไหมฮะมันจะกระดกเองอัตโนมัติเลยนะครับ ผม ครับผม มาปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ